เดี๋ยว
เอา ไม่ใส่เหยื่อเลยนะ
ใช่เหรอ ลงคนสวย
ของมาทิ้งไง ไม่ปล่อยให้มันไปสิ แล้วมึงวนทำไมเนี่ย
งงไงแล้วทีนี้ก็เวียนหัว วันนี้หัวชัดเจนนะ ปึ้งเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับนานานะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง YouTube น้าวุธคนหลอกปลานะครับผมนี่ครับ ส่วนนี้นะแชมป์นะครับผม วันนี้มาทำอะไรครับ
นี่มันหลิวครับผม เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
ปกตินี่จะเห็นถือพวกคันตีเหยื่อปลอมนะครับผม วันนี้มาหลิวครับผม ก็อยู่ที่บ่อเจดานะครับผม นู่นนะ นี่ฮะ ไม่รู้ว่าจะเปิดร้านหรือยังนะครับผม มาแต่เช้าเลยครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนครับ ไปแชมป์
Let's go
วู้ฮู้ โอ้โห ตัวบักใหญ่มาเลยหนึ่งแก้ว
ใส่ได้เหรอ
เอานะตัวเล็กขนาดนี้ได้นะ
ออกลอยมา
โอ้โห โบโบ โบโบรถยากโบโบ
เอาไปข้างหน้าเลย เฮ้ย
โอเค
ขอหาเลยนะพี่
งานเข้า โอเค ไม่ เห็นว่างไง
กำลังจะหวัดปลาด้วยเมื่อกี้
ชีวิตเราก็จะไม่ว่างแล้วนะ
มา เราจะไม่ว่ากันแล้ว
สายไม่ต้องสายไม่ก็ทำ ข้ามเด็กข้ามไม่มีโดน โอ๊ยเกาะขาทุกคน เรียบร้อยเด็กสอยดาวมาเลย หนึ่งแต้ม ดูตัวกล้องแล้ว
น่าจะโชว์ด้วย
นี่คือ เอาเดียวนะโอ้ย มันจะไปติดแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอ้โห
ที่ไหนที่นั่น
นู่นครับ นู่น นู่น
ที่ไหนที่นั่น
โอ้โห เอ้านักแชมป์โดนแล้ว นี่ครับ นักแชมป์โดนแล้วครับ
น้องวุฒิเมื่อไหร่จะตกปลา
อ๋อเดี๋ยว ผมต้องไปเอาสายอยู่นู่นก่อน เดี๋ยวดูนักแชมป์ไปก่อนนะครับผม นี่ครับ เราอึกเลยครับ โอ้โห
เดี๋ยวปลาก่อน
เบื่อเลยอ่ะ โอ้ย มาลุยกันต่อ ไป พร้อมแล้วก็ไป ไปแล้วแชมป์ ตายแล้ว มองอะไร
ไหมมองปลาด้วยแต่ว่าให้มันชัวร์
อ๋อบ่เราก็นึกว่ามอง
หลับมันเมื่อย
เราก็นึกว่ามองอะไรจะได้มองด้วย
มอง มองตั้งนานแล้ว
โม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 
เฮ้ยเดี๋ยวก็
เห็นแล้วก็
โบ
เราก็
ไปแล้ว
อุ้ยแล้ว
ที่เดิมเลย
โอ้โหอะไรวะ
ตลาดน้ำ
โอ้โห ยอดสะดงยอดสะเดามาหมดเลย นะ
นี่ดูเขาตกปลาตกแต่ยอดสะเดา
ปลาอยู่นี่
ตกแต่ยอดสะเดาอะไรคนเลยวะ
โอ้โห ทุกที่
ตรงกลางตก
ไปไหนก็ไหนนะตัดไง
ผมขอบคุณครับ อยากให้ตกปลาเลย
แล้วทุ่นอยู่ไหน
บอดา
โดนอีกแล้ว มันก็ไม่มาเนี่ย เดี๋ยว เบาไปเลยมันไม่มา
พูดทำไมเป็น โบอะไร นี่
เกาะท้องครับเกาะท้อง
แต่ตัวใหญ่ครับผม
ไม่ยอมด้วย ดูนะแล้วมันตักไม่ได้
ดูดิ ดูดิ
เอาดูแล้ว
เข้าตรงนี้พอดี อาการชัดยันตัวเล็ก
โอ้โหดูอ่ะ เด้งขึ้นมา คือแถวนี้เอาไงอ่ะเจ๊ คือแถวนี้เอาไง
ปล่อย ปล่อยไปเลย ปลานี้
นะรอบนี้ขอแบบชัดเจนนะ ปึ้งเลยเฮ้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 ย ไอ้แชทพาเข้าไปแชทพาเข้าไป แชมเฮ้ยทีนี้เราเปียกกันนี่ ตั้งไว้ก่อนไว้ให้มันแห้งก่อน เอาก่อนเอาก่อน
มันใช่ที่ทางลมปะวะ มันใช่ที่ทางลมปะแต่กล้องแม่งเห็นทุกอย่าง
เหมือน
อาจจะโดน
กว่าจะโดน
เกือบร้องไห้
อ่ะ รอดแล้วรอดแล้ว ขอบคุณครับนะแชมป์ นี่ฮะสนุกเลยเนี่ย โบโบฮะ
ผมโบรอดหมด
เอา อะไรอ่ะ
โอ้โหเดียว
ว่าเบื่อหรือเปล่าเลย
ยังไม่ได้ใส่เหยื่อเลยนะนี่
ใช่เหรอแต่มันลงแบบสวยนะคุณ
แต่ขอมันนอนพื้นไง โอ้ยสูงว่ะ
กินที่ไหนกิน
ฮะ
กินดิ
กินแต่ของเปล่าอ่ะ
มันยังมีรสชาติอยู่ นึกว่าเหนียวปลอมมาจากวัดแบบโหดเลยเมื่อกี้ โอ้โหชัดเจนอันนี้ชัดเจน โอ้โห มาแล้ว มาแล้วฮะ นี่ฮะ เวลาน้องเขาตกได้ฮะเขาตักเองฮะ เวลาผมตกได้นี่เดือดร้อนคนอื่นไปทั่ว ให้เป็นการขอบคุณแล้ว นี่ครับผม
ตัวเล็ก
ไม้หนึ่งครับผม
ตัวเล็ก
ตัวน้อยๆฮะ
ตัวน้อยกว่าผม
แต่ 100%
เฮ้ย
ดู
มันเปลี่ยนตกไปแล้ว3 อย่าง
บอลนี่ ปัง ยอดนะ น้องๆบอกว่าพี่ยังไม่เก่ง
เกี่ยวทองหรือเปล่าวะ เฮ้ยเกี่ยวไม่เกี่ยว
เราก็จะ
ไม่ผมตักเองตกเลย
ดูว่าไม่ตัง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไหนไม่อยู่นี่เอง
ไม่ปล่อยให้มันไป แล้วมึงวนทำไมเนี่ย
งงไง แล้วทีนี้ก็เวียนหัวเลย นะเรียบร้อยฮะ
ไม่โชว์ไม่ให้ดู โดนอีกแล้ว
กินเบ็ดนะ เดี๋ยวร้อนปืนเขา เดี๋ยวร้อนหนึ่งเขาไปทั่ว
อยากลองตากจากข้างบนดูบ้าง
เดี๋ยวร้อนเลยทั่ว โอเคครับผม เนี่ย ปลานิลนะครับ ใส่ตะกร้าฮะขอได้ก่อนนะครับขอได้ก่อน ยังจะ
ปลาเกือบตาย หมดเลยขนาดนั้น
โอ้ โห เบียดเบียนไม่เอา ถ้ามันถูกสนใจไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์
โอ้ลากไปไหน
นะฮะเราตกปลาน้องๆก็โดนด้วยฮะ นะครับน้องๆเนี่ย หนึ่งเต็ม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเนี่ย ในแชมป์ก็ปั่นนะครับบอกทุ่นไปแล้ว น้องๆก็จับปลาปลากระโดดนะ เนี่ยหนึ่งแต้มเฮ้ยโบโบรอดยากครับผมน้องโดนนะครับน้องโดนเดี๋ยวไปถามน้องหน่อย
โอ้มันหยุดลงน้ำออก
โอ้โห สุดยอดครับ เนี่ยสายปลาครับโบโบรอดยากนะครับผม มาจากไหนกันครับนี่
สแกซำครับ
ตรงไหนเอ่ยจะแกคำ
สแกซำ
อะไร ฮะ
สแกซำ
จะแกกำ
สแกซำ
จะแกซัม คืออะไรอ่ะเป็นหมู่บ้านเหรอ มางานกี่คนนี่วันนี้
โอ้
ก็เห็นอยู่สองนะยังถามนะครับกวนตีนจริงๆ <laughs> วันนี้มีออเดอร์กี่ตัวครับวันนี้
เอา2 โลครับ
เอา2 โล 2 โลนี่คิดว่ากี่ตัว
ไม่รู้
ปั่นนะครับปั่นน้องนะครับผม น้องมาตกแป๊บๆนะครับได้แล้วนะครับผมก็มาดูนะเชฟนะครับมันก็นั่งนะครับนะเชฟก็นั่งอยู่นะ ก็ได้เรื่อยๆนะครับผมแต่น้าวุฒิเริ่มเซ็งแล้วน้าวุฒิเดินแล้ว ไหนขอดูเทคนิคหนะครับเทคนิคมีเทคนิคอะไรบ้าง
ไม่ครับปั้นเหยื่อเฉยๆครับ
อ๋อต้องปั้นให้มันกลมๆด้วยไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่ปั้นยังไงก็ได้ เอ็งเป็นพี่น้องกันเหรอ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ใช่เป็นเพื่อนกันเหรอ เอ้า เนี่ย ดูนะครับ ท่านผู้ชมนะครับจับตาดูนะครับนี่ครับการโยนนะครับการโยนที่ถูกต้องครับมันต้องโยนแบบนี้ครับผม <laughs> สุดยอดนะครับ <laughs> ตอนมันกินเป็นยังไงเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยตอนมันกิน
มันกระตุกไปเลยครับ
อ๋อมันกระตุกไปเลย มันปากเคี้ยวไหม <laughs> ตอนกินนี่ปลามันเคี้ยวเปล่า
ไม่รู้มันอ่ะ
อ๋อไม่รู้เหรอก็ตอนกินนี่มันทำไมเราถึงวัดปิด
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้อีกโอ้โห ตายแล้วไม่เข้าแผนเลยครับถ้าน้องตอบว่ามันกินมันปิดปากอะไรอย่างนั้นเราจะได้ถามต่อนะครับว่าเห็นได้ยังไงปลามันอยู่ในน้ำนะครับวันนี้น้องมันรู้ทันนะครับผม
อย่า
อ๋อนี่คือต้องดีดสายเล่นๆด้วย
ไม่
เอ็งเขินเปล่าเนี่ย
ถามแปลก
เอ็งเขินเหรออยากเห็นตอนมันกินอ่ะบอกให้มันกินเลยได้เปล่า เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ๆยังยังยัง
เฮ้ยอ๋อยังเหรออ๋อเมื่อกี้เป็นการ หลอกล่อปลาหรือหลอกล่อพี่
รอพี่
อ๋อ เป็นการดึงสายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เหรออาการนี้เหรอเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยนี่ครับผมได้อะไร
หลุด
อ๋อนึกว่าได้ว่าว <laughs> เนี่ย ต้องปั้นเป็นกลมๆแล้วถ้าเกิดว่าเราปั้นเป็นรูปอื่นได้ไหม
ไม่ได้โอ้แล้วแต่อะ
อ๋อไม่ได้ อ๋อแล้วแต่ตกลงได้ไม่ได้
ได้
อ๋อได้วะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งครับ
อันนั้นมาแล้ว
เป็นไง
โอ้โหเนี่ย
เมื่อไหร่จะเอาปลา
ไม่รู้
ได้กี่ตัวแล้ววันนี้
10 ตัวครับ
เฮ้ยตกลงกี่ตัว
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
เฮ้ยเอา อุ้ย ใจเย็น <laughs> แล้วจะโยนแล้วจะโยนแล้วเดี๋ยวมาดูน้องๆโยนฮะ <laughs> ดูเฮ้ยระวังเกี่ยวหัวกันนะ เอาตามที่เองถนัดนะ โอ้ถนัดอะไรถนัดด้วยเอาถนัดอะไรถนัดก็มา ดูฮะ ดูนะครับ เฮ้ยชุบ เป็นไงครับผมสเต็ปเทพนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามชมกันต่อนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับว่า แชมป์ ครับจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ โอเคไปดูกันต่อ
มึงจะหลับเลย
นี่ไงโดนโอ้โหกว่าจะหาเจอ ใหญ่ไหมใหญ่ป่ะใหญ่ป่ะ เดี๋ยวแกล้งน้อง
หนูนะตีไปนู่นเลยพี่
บอกเห็นไหมเห็นปลาไหม
ไม่เห็น
เนี่ยดูนะ เนี่ยนะฮะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ตาบอด
โอเคครับมาแกล้งน้องนะ ก็มาปั่นป่วนน้องนิดหนึ่งนะครับผม ปลาซ้ายนะครับโอ๊ยปลาขวานะครับ ชัดเกิน นะครับ
น้องตีไปถึงไหม
ก็เดี๋ยวทำการเอาขึ้นมา โอ้ไซส์สวยด้วยนะ เฮ้ย เนี่ยครับผม ไซส์โตมโหฬารนะครับเรียกว่า โบโบครับ โบโบครับ โบโบนะครับ
อ๋อครับ นี่ทำให้ดูแล้ว
เห็นไหม
ยังทำได้หรือเปล่าในโบสถ์นี่จะปลาตัวใหญ่ อันนี้ทำให้ดูว่ามันตัวเล็กจริง
มันติดคางน้องพี่
ไม่ก็ทำให้ดูไง
สุดยอดไหม
แล้วพี่จะไปตกเอามันทำไม
เอาก็ทำให้ดูว่าของจริง
นี่มันเป็นทุ่นระบบไฟฟ้านะ
ทุ่นระบบไฟฟ้าไหมล่ะ
จริงเหรอพี่ ก็ไม่บอกมันตรงนั้นนี่
พอปลามาใกล้ขึ้นมัน
ใครเหรอ
เนี่ยโดนแล้วนะฮะ รู้เรื่องนะครับผม นี่ครับ
ไปตักให้กันแบบ
ดูนะครับผมก็ น้องๆมานะครับน้องๆมาเชียร์นะครับผมน้องๆบอกว่าพี่ตกให้ผมดูหน่อยจัดให้นะครับผมตามคำขอนะเสียดายนะครับตอนบัตรนะฮะไม่ได้กดกล้องนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูไซส์ปลากันนะครับ นี่ครับผมใครเหงาก็มาได้นะครับอยู่บุรีรัมย์นะครับเป็นบ่อเจดานะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็น ปลานิลช่างออกนะครับ ตกง่ายนะครับฝั่งทางนี้ก็เป็นกระพงช่างออกนะครับส่วนข้างหลังนู้นก็เป็น บุฟเฟ่กระพงนะครับผม ก็ รู้เรื่องครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม เอ้าทั้งปลาทั้งลมแบบ
สวิงอยู่ไหนมีจับให้ด้วย
โอ้โหมันเป็นเฉย
กระสุนแล้ว
ปลากินได้ไหม
ขวานี่จะมามันใครคือเธอ
ใหญ่ ผมสู้จริง ร้อนเหรอ มาแล้วคนสูง ว่ากันไป โอเค เฮ้ย จะเอาไหนก่อนวะ
ทิ้งแม่งลงไปในน้ำ
นะครับมาอีกหนึ่งแล้วนะฮะ นะฮะ ล่มก็ล้มนะครับ ทั้งล่มทั้งปลานะครับ โอเคครับผม
ต้องให้มันออก ไม่ต้องไม่เป็นไร
อยากช่วยไหม
โคตรหนักเลยเกี่ยวตูดเลยไม่กลัว
อยากช่วยไหม
ไม่ต้อง เดี๋ยวช่วยตัวเอง
จะปล่อย ล่มไม่ได้เลย
โอ้เบื่อแล้ว เกี่ยวจริงๆเลย
นี่โดนเกี่ยวอะไร
เกี่ยวท้อง
อ๋อเรามีเกี่ยวท้องเช้าไม่ใช่เกี่ยวท้อง
ดูว่าจะเก่ง
ได้นะ
ดูว่าจะเก่ง
ได้นะฮะ
ชิว
ดู เป็นรู้เลยปักกันเลย
ไอ้ห่า มึงจะไปไหนกันเนี่ยวะ
ปัก สุดยอดเลย ดูกล้องเลยนะ เนี่ย ดูกล้องครับ
ไม่ครับก็อ๋อทางนี้วะ
โอ้โห กล้องเยอะมาก หวานเจี๊ยบเป็นไงล่ะ อย่าไปซีเรียสเครียด เอาอีกแล้ว โอ้ย ลึกขึ้น ลงนี้ลึกเลยว่ะ โอ้ย สูงด้วยนะ เนี่ยโดนอีกแล้วนะครับ สะเดาเอาอีกแล้วนะครับผม 3-4 รอบแล้วครับ โอ้โห
เฮ้ยกินเฉย ไปแล้วกินเฉย พันด้วยดูปลายดิ
กินเฉย เรียบร้อยดี เอาติดล้อ
ลงเลย
เป็นไงล่ะ
ดูจากนี่นั่น
น่าจะเก่งกันเนี่ย
เผา
เป็นการตกปลาที่ไม่เหงานะครับ เนี่ยปลาดินอยู่นี่ <laughs> เราอยู่กัน เนี่ยสถานที่นะครับให้ดูนะ โล่งมากนะครับ โล่งมากแต่เราก็จะนั่งใกล้กันนะครับเราขาดความอบอุ่นนะ เย้ รู้เรื่องครับเหี้ยออกแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาไปแกะสายก่อนนะครับผม สู้กับปลาสู้กับโลกมั้ง
อยากตักเร็ว
โอ้คุณ ไอ้เจ็ดมั่ง ไม่เข้ามือนะ นี่ฮะผมเข้า หนึ่งแต้มแล้ว หลายแต้มนะครับมาเรื่อยๆครับผม วิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหม โอ้โห นี่ฮะ โทษโทษโทษ
โอ้ยคนละตัว
ไม่ใช่เหรอ
ตัวเดียวกันเดี๋ยวผมไปฟังนี่
โอ้ โห แพ็คคู่ฮะ แพ็คคู่ตอนจบนะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ปิดคลิปนี้เลยแล้วกันนะ คลิปแพ็คคู่ไปเลยฮะ นี่ฮะแพ็คคู่ไปเลยนะครับผม ก็ ทำการเล่นนะ ชอบเล่นนะ เล่นตั้งแต่มานะ นี่ฮะเดี๋ยวมันจะพันกันได้ เล่นนะพอดีจะเก็บเบ็ดได้หมายแตก
เห็นปะ เห็นปะไม่ก็พยายามอยู่เมื่อย
ไม่เก็บเบ็ดหรือเปล่าจะได้หมดหรือจะต่อ
มันก็หลายแล้ว
เออเก็บเลยเนาะ แค่คู่จบคลิปสวยๆแล้วกันเนาะ ไอ้ร่มนี้ก็ไม่ยอมไม่จบ เอาแชมป์ขึ้นมาเลยโอเค ฮะ จบคลิปสวยๆนะครับผมเนี่ยแพ็คคู่ก็
ลง
ล่มก็จะล้ม
เดี๋ยว
เนี่ยล่มก็จะล้มนะครับผม
เอาไปทำเลย
เอาเลย
วางก่อนเดี๋ยว หนัก
เนี่ย อาแชมป์บอกหนักนะตัวนี้ก็2ตัวนี้15 โลนะครับ
15ที่ไหน16
โอ้โหฮะ16ครับ เราชงนะครับแล้วแชมป์ก็ เนี่ย ครับผมไซส์สวยเลยครับผม
สองตัวเกือบ3 โลมั้ง
นะครับว่ากันไปครับ2ตัวกับ3โลผมก็ทำอะไรเยอะไม่ได้นะครับล่มมัน จะล้มแล้วครับเดี๋ยวนะแชมป์จัดการนะครับผม ครับ โอ้โหดู ล้วงปากอันนี้นี่ดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับน้องๆเยาวชนนะครับนี่นะแชมป์จับปลา2มือครับ <laughs> เนี่ยนะแชมป์เป็นคนจับปลา2มือนะครับผม นี่ครับ เนี่ยสลับด้วย <laughs> สลับมือด้วย <laughs> โอ้พันกันยุ่งเหยิงแล้วนะแชมป์ เอาเอาใส่กัน <laughs> เอาใส่กันทางกันดีกว่า ไปเดี๋ยวเราจะได้ กลับบ้านพักผ่อนนะครับวันนี้มาตั้งแต่ เช้านะครับก็เหนื่อยแล้วนะครับ เนี่ยจับปลาสองมือก็ปลดปลาเอานิ้วเขี่ยนะ เด็กจะเข้ามือไหมเนาะ
ห้ามทำตามนะครับ
มาเดี๋ยวเอาให้
ผมจดลิขสิทธิ์ไว้
อยากจะช่วย <laughs> นี่ครับ เรียบร้อยครับโยนตะขอทิ้งนะครับ รู้เรื่องครับตะขอติดอยู่นี่ เป็นไง เป็นไง หัวเราะจนเมื่อยกราม
อยู่ด้วยกันทีไรเป็นอย่างนี้ทุกที
โอเคครับผมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ เนี่ยผลประกอบการนะครับวันนี้ก็สนุกเลยนะครับ
ดูแค่นี้พอ
อันแน่มีเล่นด้วยฮะ เนี่ย ผลงานนะครับ2คนนะครับ มั่วๆซั่วๆนะครับ อันนี้ตกแบบไหนตั้งเท่าไหร่
96ตก20ครับ
ของผมนะครับตั้งเก้าอี้ได้ตกเลยครับผมไม่ต้องรอ <laughs> เนี่ย
โอ้
ไป
ถามจริงเหอะ เอาไปตลาดต่อเลย
<laughs> อันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ
เอาไปส่งต่อโลละ20 บาท
<laughs> โอเคครับ
เยอะ
ไป
หาย